วันนี้เรามาทำการปรับรูปหน้าให้น้องหมีภูนะคะ เห็นได้ชัดค่ะว่าเริ่มมีริ้วรอยนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะแก้ไขด้วยโบท็อกซ์นะคะ เก็บริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นหน้าผากหางตาหว่างคิ้ว มีอีก part หนึ่งที่ทำให้หน้าน้องนะคะ ดูโทรมก็คือเริ่มมีร่องใต้ตามาแล้วนะคะ ทั้งสองข้างเลยร่องใต้ตาตรงนี้เราก็จะเก็บด้วยฟิลเลอร์ค่ะ รวมถึงตรงบริเวณร่องแก้มนิดๆนะคะ ตรงช่วงนี้ด้วยค่ะ หลังจากฉีดเสร็จทันทีทั้งสองข้างนะคะ ใต้ตาดูสดใสขึ้น ร่องใต้ตานะคะ หายไปเรียบร้อยเลยค่ะ หน้าดูสดใสขึ้นทันที หน้าแก้มดูยกขึ้นเลยค่ะ อันนี้ผลลัพธ์ที่ได้จากการเติมฟิลเลอร์ทันทีนะคะ
ครบ 7 วันริ้วรอยต่างๆ ที่เป็นรอยพับรอยย่นจางลงแล้ว อันนี้จะบอกว่าหมีไม่ได้แต่งหน้า ก็รู้สึกว่าใต้ตาตื้นขึ้น แล้วก็ไม่ได้คล้ำเหมือนก่อนฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ รู้สึกว่าพอฉีดแล้วดูเด็กขึ้นรู้สึกเหมือนเติมเต็มร่องแก้มรู้สึกดีขึ้นมาก นี่ก็คือไม่ได้แต่งหน้าจริงๆนะทุกคน